อ่ะก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะวันนี้ผมนะครับตาลคุงนะ ถึงจะมาช้าแต่มานะ จี้ใหม่นะฮะจี้ใหม่จี้ใหม่นี่นี่ซุปเปอร์คาร์ช้างนะสำหรับผมนะผมคิดว่า มันก็ดีอยู่แหละแต่ผมน่าจะไม่ทำแหละเพราะ ส่วนมากอะตัวดูดอะ ผมจะเป็นจี้พวกแบบ เนี่ยพวกตัวมากกว่าพวกไอวิตเตอร์เนี่ย ไอดอลซันนี่เนี่ยพวกนี้ดีกว่านะ อ่ะเชื่อไหมขนาด ไอเนี่ยไอหมวกป้องกันเนี่ยที่มันแบบมีโอกาสติดเยอะเยอะๆใช่ไหม มันโดนดูดเก้าสิบเนี่ยดูด ดูดโอ่งอ่ะดูดแรกอ่ะดูดเข้าทิ้งที่ไม่ไม่ไม่สลายแต่มันดูดเข้า มันขึ้นอยู่กับว่าเกมมันอวยหรือเปล่า เออเนาะ ผมนะผมโดนประจำอะเกมไม่อวย ทีนี้อ่ะถ้าปิดอ่ะถ้าปิดได้แล้วบ้างอ่ะปิดปิดถ้าปิด ถ้าปิดนะก็ คือเราต้องหา A ก็คือ อะไรวะ กระปุกออมสินว่างเปล่า A แล้วก็เหรียญทอง A บวกอะ เหรียญทอง A A A ลงเหรียญทอง A บวกสองอัน วัวสีอ่ะเรียกอะวัวสีเงิน สามอันแลก S ได้อันหนึ่งอะ S อันหนึ่งเอามาแลก ตั๋วเครื่องรางสุดฮิตก็มีหมูกำแพงเหล็กอุปกรณ์กระโดดแบบกระโดดสปริงอะ เป็นสปริงอะ เขียนแบบท้องฟ้า ราชา double jetpack ลงทับกระโดดสีทองอุปกรณ์เขียนแบบวาลารถถังเจาะเกราะนะฮะ สองชิ้นบนดีอะ <laughs> เริ่มมาชิ้นล่างเริ่มเริ่มแบบก็พอปานกลางปานกลางอะ ชิ้นล่างล่างสุดก็ ไม่ได้ใช้อะ อ่าแล้วก็ไอ้นี่ฮะ น่าถ้าสะสมครบสี่ชิ้นเอามาแลกลูกบุกบาทแบบสุ แบบ เลือกนะฮะก็มี ก็จะก็ตามเห็นละมี ไอ ซูเปอร์คาซูเปอร์ คาช้าง โดนสร้างโล่แล้วเครื่องเครื่องขยาย gravity ดีนะฮะ อ๋อแล้วถ้าใครปิดไว้นี้นะมันจะมี buff เอ้ยมันจะมีอะไรวะ เออมันเรียกว่าอะไรวะ ความสามารถจี้อ่ะไม่ใช่ดิ ออฟออฟจี้ปิดจี้นี้มันจะออฟออฟจี้ สุ่มฮะสุ่มประมาณสิ สี่สิบสี่สิบห้าสิบแล้วก็หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะกักขังนะฮะ ดูดมาสลายปุ๊บกักกักขังเนี้ย แต่ถามว่าตามจริงก็อยากได้ไหมมันไม่อยากได้เพราะมันเป็นจี้ที่แบบ อ่ะถามว่าที่อื่นมีไหมที่มันแบบ มีมีขังแล้วก็มีตัดในตัวก็ไอปืนปืนฟองสบู่ปีปีศาจตั้งแต่อันอันหนึ่งแต่ผมสำหรับผมนะผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้จะใช้หรอกส่วนมากมันก็เขาก็จะกดล้มไปไปเลยอย่างเงี้ยเออ อ่ะเนี่ยก็เพชรผมมันก็ตามเนี่ยแหละก็ก็หาเพชรมาได้ นิดหน่อยแต่ก็ไม่เยอะ <laughs> แต่ก็ไม่เยอะนะเพชรกลับคืนมาเนี่ยก็นะ นี่นะ <laughs> ที่ผมอยากได้เพชรนะ ท่านผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมดูนะฮะ เนี่ย ผมพยายาม เล่นกับตัวไก่เพื่อจะได้เอาเนี่ย ค่อยๆมาเล่นกับไอ้จิ๊ก <laughs> จิ๊กซอว์ เนี่ยผมอยากได้แต่พันเพชรหรือว่าห้าห้าห้าร้อยเพชรก็ได้เออแค่นั้นเอง ถ้าถ้าท่านผู้ชมช่วยผมใส่ จะเป็นความกรุณาอย่างมากเลยนะฮะ <laughs> แหมแล้วแต่คุณผู้ชมเลยเลยครับผมไม่บังคับคุณผู้ชมหรอกที่จะให้มาใส่อะไรมันอะไรเงี้ย แม่จะพูดว่าตามตามกำลังสัตว์ศรัทธาก็เหมือนพระพ่อ พระป่าจังเลย <laughs> เอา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 แล้วก็วันนี้ก็อ่ะ มาแค่นี้นี่แหละรีวิวนิดหน่อย ก็ไอ้ skill มันก็แค่ อะไรวะ skill มัน <laughs> เดี๋ยวนะมารีวิวแต่ก็ลืมความสามารถจี้เออดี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  จี้ที่มี จี้ข้างล่าง มาใหม่ ซูเปอร์ควานช้างนะฮะเมื่อก่อสร้างตกแลนด์มาร์คโดยตรงโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งของตรงข้ามด้านหลังสี่ช่อง โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สลาย สลาย ป้องกันนะฮะ ก็ถามว่าดีไหมก็ มันกึ่งดีกึ่งไม่ดีป่ะ <laughs> ถ้าผมเลือกอะผมจะไปเลือก อาร์ ไอ โดนสร้างโล่ น่าจะคุ้มนะไอโดนโดนสร้างโล่ โล่เนี่ยเพราะมันสร้างโล่ให้ได้หนึ่งหนึ่งครั้งอะ แต่คือเซิร์ฟเซิร์ฟไทยเราเนี่ยคือมัน คนคนเขาไม่ค่อยนี่นี่นิยมเล่นหลุมดำส่วนมากก็จะล้มแบบก็ล้มจ่าๆไปเลยไม่ไม่เล่นอะ จะมีแบบ ไม่แทบไม่กี่คน ที่เล่นหลุมบ้างเออเล่นที่เล่นหลุม ผมเจอส่วนมากเขาไม่เล่นหลุมกันหรอกเขาจะเล่นดัก ยืนดักจ้า ตกปุ๊บดักเออตาย ตายกันวอดวอดวายเลยทีเดียวนะอ่ะก็ขอ <laughs> มารีวิวแค่นี้แหละอืมพูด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 ไปเลยเพื่ออย่าอย่า อย่าสาระอย่าให้อะไรเลยอืม อ่ะก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ติดตามด้วยนะครับนะเดี๋ยวจะมาอัพอัปเดตเกมเศรษฐีเรื่อยๆฮะ ถ้ามีอีเวนต์แล้วมีปัจจัยทำไหวก็จะทำนะ <laughs> แต่ดูแล้วน่าจะส่งสักสองสามเว้นอาจจะทำเป็นแบบเป็นบางเว้นถ้ามันจี้ดีหรือตัวดี แต่ตัวผมผมพอแล้วพอแล้วแล้วแหละอ่ะก็สวัสดีวันนี้อ่ะสวัสดีครับบ่นบ่นมากเลยเนี่ยอืม